สวัสดีงามๆอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ มากินข้าว วันนี้มีข้าวนี่เด้อจ้า น้ำพริก น้ำพริกผักต้มจ้า น้ำพริกอันนี้เอ่อ น้ำพริกปลาร้าปลาป่นเด้อจ้านี่ ปลาป่น ของเลื่องชื่อของโคราชเด้อจ้า <laughs> มามาค่ะ กินกับมือเลยเด้อ ฉันจะซาวมือเลยจ้ะ ได้อะไรกินข้าวกันเนาะจ้ะเพื่อนๆหนาว วันนี้ลมแรงแรงจากแฟรงก์เฟิร์ตแต่ไม่มี Schnee เด้อจ้ะ ไม่มีหิมะตก แต่ว่า ลมแรงมาก น้ำพริกปลาป่นจ้ะ น้ำพริกปลาป่นมาเด้อนี่มีผักอ่า อันนี้เขาเรียกซูชินี่นะคะ อืม หวาน ซูชินี่ก็คือบวบจ้ะ บวบบานเอง แต่อันนี้ลูกเท่า <laughs> ลูกใหญ่ใหญ่ลูกบวบ ถ้ามันถ้าเขาปล่อยให้แก่เนาะจ้ะ ก็จะลูกใหญ่จ้ะ อือหือนี่กินกับมือเลยจ้ะอ่ะ ป้อนคำหนึ่งไหมอืม <laughs> อืมอร่อยมาก มาเด้อ ใครยังไม่ทันได้กินข้าวมาจ้ะ ใส่น้ำปลาร้า ปลาพริกป่นแล้วก็ปลาป่นนะคะปลาป่นฉันซื้อมาจาก จากบ้านนะจ๊ะจากโคราช หอมอร่อย แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ ก็เอาไข่มากินได้ค่ะ มีไข่อยู่สองลูก เห็นไข่แล้วนึกถึงสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อน ไม่มีอายกินบางทีก็ไปชก <laughs> ไปขโมยไก่ที่ที่ อยู่ในเล้าอะจ้ะ ที่แม่เขากำลังฟักนะ ไปขโมยเอา อืมอร่อยมาก มา